ปัญหาคือกล้ามเนื้อที่บริเวณใกล้ๆสะโพกเนี่ยมันหนีบเส้นประสาทครับซึ่งมันจะทำให้เส้นประสาทที่ลงไปเลี้ยงขาเนี่ยมันแบบ flow ไม่ดีพอมัน flow ไม่ดีมันก็จะทำให้มีอาการปวดให้เริ่มจากยืดที่บริเวณสะโพกก่อนเนาะให้เรานอนหงาย แล้วก็กอดเข่าเข้ามาชิดอกทำทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับแล้วทำแบบนี้สักอาทิตย์หนึ่งอาการมันจะดีขึ้นมากเลยแต่ว่าวางสะโพกแล้วก็ยืดถ้าได้วางพวก modality พวกกระเป๋าน้ำร้อนพวกอะไรก่อนเนี่ยมันจะทำให้มีคนไข้ถามมาว่าถ้ามีอาการปวดสะโพกนะครับแล้วว่าบริเวณหลังส่วนล่างแล้วมีอาการปวดร้าวลงขาเนี่ยเราจะแก้อาการกันแบบไหนเดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการแก้อาการปวดสะโพกร้าวลงขาจากกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทหรือว่าสลักเพชรจมหรือ piriformis syndrome ที่ทุกท่านรู้จักกันนะครับเดี๋ยวเรามาแก้อาการกันแบบง่ายๆด้วยตัวเองกันครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับสังเกตว่าอาการปวดสะโพกร้าวลงขาร้าวลงขาปวดนะเรายังไม่พูดถึงอาการชาวันนี้เราเอาแค่อาการปวดปัญหาคือกล้ามเนื้อที่บริเวณใกล้ๆสะโพกเนี่ยมันหนีบเส้นประสาทครับซึ่งมันจะทำให้เส้นประสาทที่ลงไปเลี้ยงขาเนี่ย มันแบบ flow ไม่ดีพอมัน flow ไม่ดีมันก็จะทำให้มีอาการปวดเกิดขึ้นได้อาการปวดที่เกิดขึ้นก็ยกตัวอย่างเช่นจะเป็นปวดแสบๆปวดตึงๆปวดลึกๆอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับซึ่งลองแชร์กันดูครับปวดกันแบบไหนปัญหาของอาการกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทมาจากการนั่งนานๆนั่งนานๆนี่คือมันจะนั่งตรงนี้เวลาที่เรานั่งเนาะกล้ามเนื้อพวกนี้จะถูกกดไว้นานๆอย่างเงี้ยนะครับเช่นขับรถเดินทางไกลๆนะฮะเกร็งสะโพกเยอะๆหรือการวิ่งเยอะๆพวกนี้ก็จะทำให้มีอาการตึงปวดที่บริเวณสะโพกได้นะฮะยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เรานั่งเนาะเราจะนั่งแบบนี้ใช่ไหมแล้วตัวสะโพกตรงนี้มันจะตึงมากนะครับก็จะทำให้มีอาการปวดมากขึ้นทีนี้วิธีการที่เราจะเช็คว่าไอ้เป็นกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทไหมอ่ะก็คือเราจะต้องคลำหาจุดกดเจ็บที่บริเวณสะโพกตรงนี้นะครับ ดูจากตรงนี้นะเราอาจจะต้องยกขาขึ้นมาแล้วบิดแล้วใช้นิ้วโป้งนะกดเข้าไปกดเข้าไปแถวนี้กดเข้าไปแถวนี้อ่ะมาดูวิธีการกดเราจะกดยังไงก็ยกสะโพกขึ้นมาบิดแล้วก็กดเข้าไปบริเวณสะโพกตรงนี้ มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณนี้ครับกดเข้าไประหว่างเบ้าตรงนี้ถ้าใครที่มีคนตรวจให้จะง่ายแต่ถ้าใครไม่มีคนตรวจให้จะยากหน่อยหรือถ้าอีกกรณีหนึ่งก็แค่เรายืดกล้ามเนื้อตรงนี้เข้ามาแล้วก็ใช้มือนะครับกดลงไปที่บริเวณนี้ ก็ได้เนาะมันก็จะรู้สึกตึงแล้วก็มีอาการปวดแปลบลงไปนะครับหรือในบางกรณีแค่เรา กางขาออกแค่นี้มันจะตึงที่บริเวณสะโพกแล้วก็ลงไปอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทแล้วทีนี้เราจะมาจัดการอาการกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทแบบนี้นะวิธีการจัดการเริ่มต้นเลยนะครับให้เริ่มจากยืดที่บริเวณสะโพกก่อนเนาะให้เรานอนหงาย แล้วก็กอดเข่าเข้ามาชิดอกตรงๆก่อนนะกอดเข้ามาตึงๆแบบนี้ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับอันนี้ก่อนนะ อ่าถ้าใครที่กอดแล้วรู้สึกว่ามันตึงมากเราก็ไม่ต้องไม่ต้องกอดแรง อย่าให้มันขัดที่บริเวณหน้าตรงนี้มากนะครับเอาแค่ ให้มันยืดที่บริเวณสะโพกก็พอ นะครับกอดเข้าไปตรงๆก่อนอ่าค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ สามเซตเนาะผมบอกว่าเวลายืดเรายืดประมาณสักสองนาที แล้วก็ผ่อนอย่างนี้ท่าที่หนึ่งได้นะครับต่อไปท่าที่สองเราทะแยงมาทางด้านข้างยังยังยังตัวหงายอยู่นะยังนอนหงายแบบนี้อยู่นะยังไม่บิดลำตัวนะครับกอดทะแยงกล้ามเนื้อตรงนี้ก็จะตึงมากขึ้นเมื่อกี้คนละมัดแล้วนะอันนี้ตรงๆอันนี้ทะแยงคนละมัดแล้วนะครับ ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ สามเซตเหมือนกันนะครับใครที่กอดเข้ามาแล้วมันขัดที่บริเวณนี้มันจะมันกอดเยอะไปแล้วเวลากดเราอย่ากดแบบนี้เราดึงขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับให้มันตึง เราต้องการจะยืดด้านหลังเราไม่ต้องการจะให้มันข่มลงมาข้างหน้าเนาะ ยืดขึ้นไปแบบนี้ มีใครเคยยืดท่านี้ไหม ลองดูนะครับค้างไว้ยี่สิบวินาทีมันจะต้องตึงบริเวณสะโพกตรงนี้นะครับแล้วก็ยืดให้ได้ประมาณสองนาที ยี่สิบวิสามเซตห้าเซตมันก็จะได้เกือบสองนาทีแล้วใช่ไหม แล้วก็ยืดค้างไว้ให้มันทั่วๆกล้ามเนื้อนะครับ อันนี้มัดที่สองแล้วนะต่อไปมัดที่สามทำไงมัดที่สามเราเอาขาไขว้แบบนี้เลยแล้วเอามือกอดเข้ามาขาด้านตรงข้ามเลย นะครับกอดค้างเหมือนกันยี่สิบวินาทีอย่างนี้ทำทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับแล้วทำแบบนี้สักอาทิตย์หนึ่งอาการมันจะดีขึ้นมากเลยแต่ว่าถ้าอาการมันยังไม่มันยังไม่หายเราต้องไปเพิ่มความแข็งแรงที่บริเวณสะโพกหน่อย หรือว่าถ้ามันยังไม่ดีขึ้นก็ต้องไปตรวจเพิ่มหน่อยนะเราไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นมากกว่ากล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทก็ได้ โอเคก่อนอย่างนี้นะครับค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วก็ผ่อน พอได้ไหมท่าพวกนี้ง่ายเนาะ สบายๆนะครับนี่ แล้วก็ผ่อนต่อมาต่อมาบิดลำตัวแล้วทีนี้กางขาขึ้นมาตั้งฉากแบบนี้แล้วบิดลำตัวไปทางด้านข้างแบบนี้ อ่ะมันก็จะลั่นที่บริเวณเอวหน่อยก็จะยืดที่บริเวณเอวไปด้วยนะครับค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบเหมือนกัน ท่าพวกนี้เป็นท่าที่แบบ the best แล้วนะคือดีที่สุดแล้วแล้วมันตรงมากกับอาการนะครับใครทำได้นี่จะดีมากนะครับแล้วก็ทำให้ครบทุกท่าจะได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ไหวเราก็เริ่มทีละท่าก่อน นะเหมือนเดิมนะยี่สิบวิสามเซตนะครับ หรือถ้าทำมากกว่านั้นก็ได้เนาะแล้วแต่นะครับ เอ่อเราจะยืด ตอนตื่นตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก่อนนอนนะครับตอนกลางวันเราอาจจะ พักก็ได้นะครับหรือถ้าใครอยากยืดก็ได้อาจจะเอาสักท่าสองท่าก็ได้ โอเคไหมครับพอได้เนาะเท่าไหร่ละห้านะท่าที่ห้าเราจะยืดที่บริเวณแฮมสตริงทางด้านหลังตรงนี้ครับวิธีการนะ งอเข่าตั้งฉากแบบนี้เห็นไหมตั้งฉากแล้วนะ อ่ะแล้วก็ดึงเข้ามานิดนึงเหยียดขาขึ้น ดึงเข้า มันจะยืดถึงแฮมสตริงนะครับตรงนี้นะครับ เหยียดตึงๆเรายืดแฮมสตริง มันจะไม่ใช่ยืดเส้นประสาทอย่างเดียวนะยืดกล้ามเนื้อที่ทางด้านหลังต้นขานี่ แบบนี้แล้วก็ผ่อนแค่นี้เองง่ายๆ ใครทำทำได้ที่บ้านเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่ามันตึงมากมันเจ็บมากอาจจะต้องให้คนช่วยก็ ให้นักกายภาพช่วยได้นะครับจะนวดคลายกล้ามเนื้อจะใช้เครื่องมือพวกนี้ช่วยได้หมดเลยนะในระยะแรกๆนะครับ อาจจะใช้พวกกระเป๋าน้ำร้อนวางประคบก็ได้แล้ววางเองก็ได้นะที่บ้าน วางสะโพกแล้วก็ยืดถ้าได้วางพวก modality พวกกระเป๋าน้ำร้อนพวกอะไรก่อนเนี่ยมันจะทำให้อาการตึงกล้ามเนื้อเนี่ยดีขึ้นเยอะ แล้วเวลาตึงพวกนี้มันไม่ได้ตึงมัดเดียวเนาะตึงหลายมัดเลยนะอีกสักท่านึงนะเราจะยืดที่บริเวณตรงนี้หน่อยตรงหน้าสะโพกเขาหน่อยนะครับเพราะว่าเราเกร็งแต่ด้านนี้ไม่ได้ก็ยืดหน้าสะโพกนิดนึงก็แค่นี้เอง บิดลำตัวนิดนึง พวกนี้ บริเวณตรงนี้ แล้วก็ผ่อนกลับมา สามถึงห้ารอบเหมือนเดิม แค่นี้นะครับ ถ้าใครทำเสร็จแล้วอาการต้องเบาขึ้นมันต้องเบาขึ้นแล้วก็ทำอยู่ประมาณสัก ให้ครบแต่ละแต่ละท่าเนี่ยประมาณสองนาทีช่วยได้เยอะ อีกท่าหนึ่งท่านี้ผมก็ชอบนะอันนี้มันมันยากอะแต่ว่ามันโดนมากก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่แบบว่าความยืดหยุ่นดีหน่อย ประมาณไหนเอาใหม่เอาใหม่ดูนะเอาขามาอย่างนี้เนาะ แล้วก็เอาขาหลังแบบนี้แต่ถ้าเผื่อเป็นผู้สูงอายุอาจจะยากเลยนะแต่ว่าถ้าใครที่แบบพอทำได้สักอายุ สามสิบ สี่สิบ พอได้ก็ทำเลยนะครับเพื่อตึงมากที่บริเวณสะโพก ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วก็ผ่อนกลับมายืดปึ๊บ มันจะก้มไปข้างหน้าก็ได้ก้มทะแยงอย่างนี้ก็ได้นะครับก้มทะแยง ด้านตรงข้ามแบบนี้ก้มไปข้างหน้า ก็จะตึงแตกต่างกัน นะครับอันนี้จะเป็นแบบเหมือนเป็นท่ายืดรวมๆเลยเนาะแล้วก็เราสามารถยืดสะโพกทางด้านข้างได้โดยการ ตะแคงเหมือนนั่ง พับเพียบแบบนี้แล้วเราก็ยืดเอว ด้านข้างแบบนี้ พวกนี้เราก็สามารถยืดข้างสะโพกได้เวลายืดเนี่ยทำให้ครบประมาณสักสองนาทีก็พอกล้ามเนื้อก็คลายแล้วนะแต่ว่าถ้าเผื่อว่ามันตึงมากมันอาจจะต้องใช้เวลานานกว่านั้นครับแล้วก็ต้องระวังการบาดเจ็บด้วยเนาะเพราะว่าถ้ายืดเยอะไปอาจจะเกิดการบาดเจ็บแล้วก็ทำให้เราปวดมากขึ้นก็ได้ โอเคไหมครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.